เลื่อนไปเจอพรรคส้มบอกแคนดิเดตนายก3คน บอกมั่นใจว่าจะได้250 เสียงเข้าในสภา อันนี้ขอถามส่วนตัวหน่อยนะตั้งแต่มีสงคราม เคยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ไหมให้กำลังใจเขาไหม ช่วยเหลือทหารไหมให้กำลังใจทหารไหม ขอฝากถามหน่อยที่อยากได้เสียงจากประชาชนน่ะเวลาประชาชนเดือดร้อน เคยลงไปช่วยเหลือเขาไหม แม้แต่การส่งกำลังใจให้กูก็ไม่เห็นพวกมึงแสดงออกเลย แต่เวลาหาเสียงมาปั่นคนนั้นชอบคนนี้ชอบภาคนั้นชอบภาคอีสานชอบภาคเหนือชอบ ภาคกลางชอบไอ้เหี้ยเขาจะชอบมึงยังไงเลยเมื่อมึงไม่เคยช่วยเหลือเขาเลยไอ้เหี้ย หลงตัวเอง ปั่นกระแสหลงตัวเองด้อยค่าคนอื่นอวยตัวเอง อยากจะเป็นนายกไอ้เหี้ยมึงจะฝันไปเถอะไอ้แต่กูบอกตรงๆเลย พฤติกรรมที่ผ่านมากูถามหน่อยน้ำท่วมงี้เอาน้ำท่วมเหนือ ภาคกลางไวๆนี้มาภาคใต้และตอนนี้ เคยไหมเคยเห็นพวกมึงไปหนึ่งแสดงน้ำใจให้กับประชาชนให้กำลังใจเขาไหมช่วยเหลือเขาไหม ไม่มี ไม่เคยทำ ไหนบอกว่าจะช่วยเหลือประชาชนถ้าได้เป็นสสแล้ว ไหนล่ะแต่ไม่ภาคอื่นเขาลงไปได้เขาทำได้ ฮะ ก็เห็นแก่ตัวไง เวลานั้นก็อยากจะได้ให้เขามาช่วยมา ให้กาตัวเองแต่เวลาประชาชนเดือดร้อนไม่เคยลงไปเหลียวแลและดูแลเลย อ้าวผมพูดถูกไหม อ้าวทุกคนเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมอ้าว เริ่มตั้งแต่นู่นในอ้าวสงครามกับเขมรอ้าวด้อยค่าทหารมั่ง ไม่ช่วยเหลือไอ้เข้าข้างเขมรมั่ง ไม่ช่วยเหลือคนในพื้นที่มั่งไม่ให้กำลังใจเขามั่ง ไปตำหนิเขามั่ง อันไหนที่มึงแสดงออกว่ามึงเป็นคนไทยอ่ะ ที่มึงแสดงออกให้เห็นว่าความเป็นคนไทยในตัวมึงมีมั่งวะ นอกจากเข้าข้างเขมรมั่งนู่นนี่นั่น ไม่ใช่กูพูดอย่างคนเห็นกันทั่วประเทศ ทุกครั้งที่พวกมึงออกมา ออกมารายการนู้นรายการนี้ไม่มีอะไรนอกจากด้อยค่าคนอื่น เห็นไหมเห็นพูดที่มึงมีหลักการไหมกูไม่เคยเห็นพูดพวกมึงมีหลักการเลยมีแต่คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นเป็นอย่างนั้นไอ้คนนี้เป็นอย่างนั้น แต่ไม่พูดหลักการในแนวทางในการป้องกันหรือว่าแก้ไขเลย กูพูดถูกไหมเนี่ย ที่สำคัญนะมึงอย่ามั่นหน้าเกินไปไอ้เหี้ย แล้วก็โพไอ้อะไรนะโพภาคอีสาน นิด้าโพ ให้มึงนำโด่งนำโด่งคุย ไอ้สัตว์ ทุกวันเนี่ย ตอนนี้เวลานี้น้ำท่วมภาคใต้เนี่ย เอา พวกมึงแค่ส่งกำลังใจ พวกมึงเคยพูดถึงไหม แค่ส่งกำลังใจให้คนในประเทศตัวเองเนี่ย มึงเคยพูดถึงไหม ไอ้เหี้ย